ครับสวัสดีครับสวัสดียามมื้อเช้านะครับนะสวัสดียามมื้อเช้ามื้อนี้ก็ อ่าเป็นอีกมื้อหนึงครับเป็นอีกมื้อหนึงมา อ่ามาทงนาน้ำนะมาทงนากับมา อ่าพอดีมา อ่าพาแม่มาหาเห็ดพร้อมนะครับเนาะพาแม่มาหาเห็ดพร้อมไปพี่น้องครับ ไปเบิ่งน้ำกันครับว่าเห็ดหมองเก้าครับเห็ดหมองเก้านี่ละมอง อ่ามองผมที่เคยเคยเก็บนะครับในหมองเก่านะครับเนาะ ว่ามื้อนี้มันเห็ดออกครับมื้อนี้เห็ดออกก็เลยมาเก็บนะครับเนาะ ไปพี่น้องครับเบิ่งน้ำกันครับผม มาครับมาครับ ได้ไป
อืม
<laughs>
นี่เด้ โว้ย มันคือเปื่อยแต่ว่า มันถือกหญ้า
เอาหญ้าออกเอาหญ้าออก
เห็ดจ้าเห็ดเห็ด โอ้ยไม่ต้องไปเก็บอัน โคกไก่เลยโคกบ้านเฮา หน้าเฮาก็ได้ นี่จ้า พุดาพุดา โอ้โหโอ้โหพุดาพุดา เดี๋ยวพวกนี้ ดอกอัน ถ้าดอกอันแต่เมื่อวานนี้ก็สิอันจุ่มอยู่บัดนี้มันถือกันนั่น มันถือฝนเมื่อวานนี่
โชว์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  <laughs>
นี่จ้า
อ่าเห็ดนะครับเนาะเห็ดเนาะเห็ดเห็ดเห็ด เด็กแกงหนึ่งครับเด็กแกงหนึ่งอยู่
เก็บเห็ดน้ำกันได้จ้า พุ่นน่ะ รู้สะอ่อนเนี่ยนี่เขาก็เพิ่งเพิ่งอัน จะได้เก็บเห็ด
<laughs>
พุ่นน่ะ
เพิ่งมาอยู่บ้านครับเพิ่งมาอยู่บ้านเพิ่งมาอยู่บ้านนั่น
อันนี้เพิ่นว่านี่เพิ่นไง
เอ่อเพิ่งมาอยู่บ้านสอนเห็ดครับสอนเห็ด
โอ้สะอ่อนสะอ่อน
<laughs>
พุ่นน่ะ
ก็เลยพามาเก็บเห็ดครับมื้อนี้นะครับเนาะยามมื้อเช้าอากาศเย็นๆนะครับเนาะ หลังฝนตกฝนตกมื้อคืนมื้อคืนนะครับเนาะนี่
น่ะมึงเนี่ย นี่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 วู้ มึงเนี่ยมึงเนี่ย เบิ่ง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 
นี่ครับขาวนี่แม่นเบิดนั่นเลยนี่
โอ้
ครับนี่ก็บุญนี่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อเก็บเห็ดเก็บเห็ด มาเด้อจ้า เก็บเห็ดน้ำกัน โอ้ต้องเก็บมือเบาๆมือบ่มือหนักบ่ได้มันมันอยากเปื่อย
ไป เขาเจ้าเบิ่งนี่เป็นเบิ่งดิ
เบิ่งแน่ค่ะเบิ่งแน่
<laughs>
สะอ่อนสะอ่อนไม่เคยเก็บเห็ดจักเดือนหลายปีแล้ว แม่ <laughs>
สอนแน่ง
สะอ่อนสะอ่อน
สอนแน่งครับแม่แม่สอนแน่งนะครับเนาะ
ไม่เคยเก็บเห็ดหลายปีแล้วแม่
บ่เคยเก็บเห็ดครับบ่เคยเก็บเห็ด ก็เลย
น่าพุ่นนะ
พาเพิ่นมาเก็บเห็ดลองเบิ่งเนาะอยู่หน้านะครับเนาะ
อุ้ยพูด ต้องไปย่างไก่ได้นี่ โอ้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  เอาเอาเอาเก็บกับว่าเป็นบัด สอยออกเบิดแม่ไม่ฝืนนะเบิ่งเนี่ย
เห็นบ่ผมปูนี่
โอ้โหเอาเอาแม่นยังเนี่ยออก
นะเห็ดคือ
โอ้มันแก่แล้ว
ให้อีกให้อีกให้อีกนี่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 
นี่เด้เด้นี่เด้โอ้ยนี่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  โอ้ ถ้ามือบ้านมือเศร้านี่คือเอ้ยมือบ้านเนี่ยมือเศร้าคือเสียนะเนาะ คือสิเป็นจุ่มๆนะ มันคือบ่เบิงบ่เบิง อืม เห็ดอีหยังเห็ดตะไคร้เห็ดอีหยังก่อน เนี่ยมึงเนี่ยพุ่นน่ะ โอ้ยมองเดียวเด็กแกง พุ่นน่ะ ปาดโธ่ ดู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  โอ้โห นำแม่ พุ่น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 มองนึง ดอกไงดอกไง โอ้โห พุ่นน่ะพุ่นน่ะ เอาเอาเอา ไปจังสัน มันอยากบานคักแล้วเนาะ
อืม
บานคัก ต้องจับมือเบาๆอืม
อ่ะ <laughs>
มาเด้อมาเด้อเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง
แม่มาเอาพี่แม่ ลงมาลงมาลงมา มาเอาเห็นหน้าแดง <laughs> หน้าเลียเห็นหน้าเลียเห็นหน้าเลีย มาเอามาเอามาเอา
ฝั่งตรงข้ามนี่
หน้าแดงโอ้นี่หน้าแดงหน้าแดงโอ้ย
มันมีต้น
มึงเนี่ย
แต่แดงต้นซาดเนาะ
แม่นมันมีต้นสาดมันก็เลยอันนั้น
นี่
เออ
นี่นี่
อะไร
นี่
นี่กันตุ่มๆนี่เลยตุ่มๆนี่แหละตุ่มๆโอ้ยยี่สิบปีแล้วบ่เคยได้เก็บเห็ดจักเทื่อ ยี่สิบกว่าปีแล้วแม่ นี่ ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นพุ่นนะเบิ่งนะ ตื่นเต้นอุ้ย พุ่นนะ
เห็นแล้วบ่ครับพี่น้องเห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่นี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 ่
เป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นจุ่ม เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่วะติ
แดงแดงนี่แดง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 นี่
โอ้ ตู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 ยูตูตู โอ้ อืม
ปล่อยแล้วเก็บปล่อยแล้วเก็บ
ได้กินแกงเห็ดละเด้อพี่น้องมาเด้ ได้กินแกงเห็ดละมื้อนี้ ทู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  เดี๋ยวอย่างเดียวมันมันมันนั่นแหละ มันแก่แก่กับเบาๆมือเบาๆเวลาล้าง อุ้ยมึงเนี่ย เอาเอาเอา เอาคือเป็นอย่างนั้น อันนี้เบิดมือเก็บก็ได้ โอ้
เก็บเบาๆมันมันเริ่มสิแก่ครับ
อืมอืมอืม ย่ามล้างกับมือเบา โอ้ มีอีกบ่ละบาทนี่ โอ้นี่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  โอ้นี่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 เอามึงเนี่ยพุ่นนะ ออกละบาทนี่ ว่าเห็น
อ่าเห็ดออกหลายครับพี่น้องเห็ดออกหลายอยู่ไม่ใช่เห็ดอัน อ่าเห็ดเห็ดนาแดงครับเห็ดนาแดงเห็ดนาแลนะครับเนาะนี่ไหม
หน้าแดง
เห็ดออกหลายครับเห็ดออกหลาย
นี่คันมันเห็ดกันมันซ้ำนี่ก็
อ่าพูดไหม
นี่นี่สิพอดีเลยนี่แบบนี้
นะครับ เบิ่งทางนี้นะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเห็นมันมันจนแก่แล้วไหมครับนะ
อันนี้ห่อนี่
บ่ได้มาเบิ่งหลายมันจนแก่นะเบิ่งเนี่ยแดงๆนี่ไหมครับไหม
นี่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 มันซ้ำจังสีไข่เนี่ย
จนแก่แล้วนะครับเนาะ
โอ
อ่าออกหลายครับออกหลายครับ
้ ตื่นเต้น
ออกหลายแห้งครับพุ่นน่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อันนี้ก็แม่นเบิดนะครับนี่นี่นี่แม่นเบิดเลยนี่ นี่ครับนี่ นี่ก็แม่นนะครับเห็นไหมครับนี่นี่ครับ
นะ
แดงๆนะ
นี่ โอ้ยพุ่นนะ สิเบิดแล้วบาทนี่ สิเบิดแล้วพี่น้อง
<laughs>
แค่นี้ละ แค่นี้ก็ได้หลายเด้พุ่นนะเบิ่งไงแกงได้สองถ้วยอยู่เด้
นี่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 
สองถ้วยสามถ้วยอยู่เด้
นี่นี่
นี่ นี่ เอา เอาขากับพ่อขาบาดนี้ออก มันแก่แล้ว
จับไปคอยจับไปคอยมัน
ปล่อยไว้
จับแห้งมันกัน มันสิแก่แล้วนะ แก่แล้วก็ปล่อยมันเพาะเชื้ออยู่นี่
มันแก่แล้วเด้นี่อันนี้ แก่แล้ว
แก่ไก่มัน เอาปกไว้ เดี๋ยวมันก็เกิดอีก
นี่ดิอันนี้ยำ
อันนี้ก็แก่แล้ว
แก่แล้วเนาะ
ปล่อยมันเป็นเชื้ออยู่นี่แหละเดี๋ยวมันก็เกิดใหม่อีก
นี่ดินี่ดิ มันเห็ดบ่ครับ เห็นบ่
อืมก็เฮ็ดนั่นน่ะ
อันนี้มันตัวน้อยเนาะมันน้อยแต่ว่ามันบ่ทันได้แก่
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไหลไป
นะ
ไป <laughs>
นะ โอ้เครื่องกระตาเด้อพี่น้องเนี่ยเบิ่งเนี่ย นะ ได้อยู่สองสามถ้วยอยู่แล้วเนี่ย บุ้ยคักหลายแซ่บ
นี่ละสอน
น้ำลายลาบ
เอาไปเบิดไป
แล้วบ่แล้ว
เบิดไปกับมาหน้าพี่ล่าน้องก่อนนะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกดติดตามมันอ่าลุงต้นชาแนลน้ำนะครับเนาะอันนี้ก็พ่อได้แกงครับได้แกงนึงครับได้แกงนึง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม
สวัสดีค่ะ